ไม่ต้องมาเด้อ
มาเสือมา
ถ้าใครไม่ย้อมไม่ให้กิน
ถ้าใครไม่ยองไม่ให้กินเด้อ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะทำภารกิจเสร็จแล้วเราก็มาตุ้มโฮมกินข้าวกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากนะคะ
เอ อจริงด้วย
โอ้โหดีใจกับย่าด้วยนะ
จริงด้วยเฮ้ย
ว่าซะก่อนอย่าเฝ้ากิน
มีใครถ่ายมีป้ากับย่าสองคน
ล้างมือ
แต่ป้าที่บ้านไม่ไม่ได้ลงคลิป
แม่แม่ดาก็
ยังไม่ได้ลง
มันลงคลิปตอนเย็น
ถ่ายนะ
เลยบ่
เออลงแล้วลงตอนมืด
แม่ดาก็ถ่ายนะ
เหรอเออ
เจ็บคอ
และไม่ต้องกลัวถ้าถ้าถ่ายกับป้าที่บ้านอ่ะป้าที่บ้านไม่เป็นม้าเร็ว
เจ็บคอ
เป็นม้าเต่า
พอดีเออพอดีเราถามภาษาว่า
เอาไม่ได้เอาขามา
เอาเดี๋ยวมา
วันไหนนุจะบวชเมื่อวานนี้
เอาขาย่า
จิบข้าวเขาดิ
เดี๋ยวจิบข้าวติ๊บนี่นี่นี่เขากินข้าวเจ้า
อืม ว่า
ป้าดาก็กินข้าวเจ้า
หากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อทุกคนทุกท่านนะครับผม
เอาป้าดาน่ะอันหม้อหุงข้าวเจ้าน่ะเด้อ
ข้าวก็ลืมเลย
ค่อยแช่ค่อยล้าง
อือหือ
กินจนลืม
ให้แล้ว
ไม่ต้องรีบกิน
หม้อข้าวนะคะท่านผู้ชม
ครับ
โอ้ยแซ่บนะเบิ่ง
ลืมมาหุ้นไปกันซ้ำก็กระหุงแล้วล่ะ
อืม อ่าเนาะเอาเพลงจะตามเพลงเจ้าเนาะ
เพลงเจ้ามันจะเข้า
กินข้าวก็อัดคลิปยังเปิดเพลงเนี่ยดำดำดำ
เออเพลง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 
เพลงกับปีให้แหน่เลยคันว่าเพลงก็ได้อันนี้ได้ยินเสียงเพลงก็ยังอยากเต้น้อยู่ดอก
โอ ยเห็นหน้าตาคลิปหมื่นดีใจเด้
เอา
ใจใจ
มันก็ยังมาอีกเหรอ
มาริ้วๆแค่เมื่อวานเนี้ย
เอาเอา
อืม
มามาดามมา
มาเลย
นี่เวลานั่งฝั่ง
มานั่งนั่งพี่ก็ได้
มาฝั่งนี้
นี้เสือนั่งฝั่งเสือ
เอาเสือไปเอาอะไรน่ะ
ฝั่งนี้เสือบ่
เจอ
อ่ะฝั่งไม่นางไก่ไก่ลุงพันก็ได้ดอก
เสือไปเอาเพนเลยน่ะ
อืม
นะคะ
อื้อหือ
อืมแกงครับ
แซ่บ
ไปนั่งรถ
แกงผัก
เบิ่ง
อืม
โอ้ยนัวขนาด
นี่
ไม่หยัง
เอาปลาต้มมาแจ่วเลย
อืม
ถ้ากินสายคนนี้จะไม่นัวเลยนะ จากนัวจะเป็นบุตร
อืมอืม
อืม
เดี๋ยวฟ้าบูดเบิ่งกินซะก่อน
เออ ตอนนี้นะพ่อได้กินโลด
เพราะว่าเราทำแต่เมื่อวาน
สูดน้ำเยอะๆประดา
ใช่แล้วใช่แล้วชอบ
น้ำมันมีอีกเด้อ
แม่ดาจะทำเป็นข้าวต้มเลยนะเนี่ย
อันนี้คือ อันนี้คือ
ผัก
หนึ่งพักหอยต้มพักเนาะ
แกงผักแกงผัก
เมื่อวานนี่ข่อยก็เฮ็ดเป็น
แกงบ่นี่
แกงผัก
แกงบ่
แม้นแกงผัก
เมื่อวานนี่ข่อยก็
เป็น
หอยเฮาก็
เฮ็ดเป็นข้าวต้ม
พังบวบ
ยุเฮาก็ยุ่มแบบนี้ใช่
นะพี่น้องเอ้ย
เป็นผักอีสาน
ข่อยก็เฮ็ดเป็นข้าวต้มแบบนี้แหละ
แกงผักอีสาน
โอ้ยเอาขอโทษขอโทษพี่น้องอ่าฮะ
มันจะได้กินง่าย ถ้ามีขาอ่อน
อ๋อตัว
เขากินกันแบบ
แล้วก็กินขาอ่อนไป
อืม
ยาวๆแบบนั้นลุงพันธุ์
กินแบบบ้านๆแบบนี้บ่ฮะ
กินแบบยาวๆ ต้องแงนขึ้นละเพื่อน
อืม
ต้องแงนแล้วก็เอาลง
อืม อ
เออนั่นแหื
มา
ม
ละ นั่นแหละ
เออ
อ๋ออ๋อทำแบบนี้ป่ะย่า
เหมือนเรากินอยู่ในเถียงให้เถียงนานะเพื่อนเอ๋ย
งั้นเราเคยกิน เอ้าหล่นแล้ว เอาแบบนี้ป่ะย่า
แมน
อ๋อ
แบบนั้นแหละเออแต่กินมันจะได้อร่อย
อืม เนาะ
แม่ครัวแนะนำ สวัสดีค่ะอยู่กับช่องยาชีกกอกเห็นค่ะ
ย่าเห็นของค่อยอยู่บ่ เห็นเห็นทุกคนเนาะ ค่ะ
อยู่กับช่องย่าชีกกอกนะคะ วันนี้ก็ว่าจะหัดลำให้ช่างดำนะคะ แต่ไม่มีเวลานะคะ เพราะว่าช่างดำนี่คือไม่ค่อยจีบมือนะคะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง
แล้วก็ไม่ค่อย
ฝนจะตกหรือเปล่านะคะมาเรามาดู
อะไรนะคะบอกว่าให้ย่าหัดให้หน่อย คือลุงพื้นเนี่ยย่อยแล้ว
กินข้าวด้วยกันนะคะพี่มา
แต่ช่างดำนี่ยังไม่เป็นน้องใหม่เพิ่งมาลำ
ยังจีบ
ก็เลยจะหัดลำให้ช่างดำ
ยังจีบนิ้วปักไม่เป็น
หยิบนิ้วปักยังไม่เป็น วันนี้ลำนะ
เทวดา
ช่างดำ
อีกสักวันหนึ่งฝนจะเพิ่งตกเด้อ
ครับ
เดี๋ยวย่าหัดให้
ขอให้เทปูนเสร็จบ่ายให้ตก
เอามาเสือเอ้ย ดู ขอวันนี้ขอแล้วขอปู่แล้วบอกว่าอย่าตกนะปู่ขอให้ได้เทปูนก่อน
มีใครพอจะปักตะไคร้ได้ไหม
อุ้ยค่อยจะไปปักให้ท่วมเลย
แอดแอดมินน้อยแอดแอดมินน้อยพัดไปโรงเรียนจ้อย
ยิ่งตกหนักเนาะเสือ
อะก็ฟังสิท่วมอะ
เดี๋ยวค่อยปักให้ค่อยปักให้เขาบอกว่าให้หญิงไม้ปัก
จริงเหรอ
เดี๋ยวค่อยปักให้เอา
ไม่ให้สาวบริสุทธิ์เหรอคะ
เอ้าใช่บอ
หญิงไม่ไม้แม่นี่แหละปัก
ค่อยได้ยินแต่เช้า
นะอ่านะก่อนที่จะไปทำงานเตรียมพื้นที่
บริสุทธิ์บ่ เขาไปโรงเรียนกันหมดแล้วสาวบริสุทธิ์นะ
รถปูนมาก็ขอเวลา
เดี๋ยวตอนเย็นให้เขาปัก
ทานข้าวก่อนเด้อ FC
หนุ่มบริสุทธิ์ก็ไม่มี
หนุ่มบริสุทธิ์
ใคร
เอ้า
ก็ไม่มี
จะเป็นหนุ่มบริสุทธิ์
ช่างดำนี่ไง
ไม่มี
สุดไหม
กับข้าวมื้อนี้ก็เป็นนะ
โอ้ยจะถามมาก่อน
ดูมาดู FC มาดูคำข้าวช่างดำนะคะ
แกงอะไรนะ แกงชะอมบ่
ลูกชายของ
แกง
แกงยอดบัว
เจ้าของ
ฮะ
เจ้าของตลาดสด
ยอดบัว
เห็นเห็นคำข้าวแบบนี้นึกถึงใครย่า
ฮะ
นึกถึงใคร
ยอดบวบนะฮะ
นึกถึงน้องวิว
เสือกินได้ไหมเนี่ย
เออคำข้าวใหญ่มากเลย
กับข้าวแบบนี้
เออ ญาติกันแบบนี้แหละ
ก็ต้มปลานั่นไง
อ่า
มีต้มปลา
เอาของป้าคำใสได้ใหญ่ไหม
มันไปยังมีในหม้อเลยทำไม
อืมเขาได้เหมือนน้าสาวเขาไง
อ่ากินต้มปลานั่นแหละ
แล้วของป้าใสก็ใหญ่อยู่บ่ป้าดำ
อร่อยอร่อยนะเมื่อคืนที่เรากินยังไม่หมดนะฮะคุณผู้
แบบนี้นะ
ใหญ่อยู่บ่
ชมนะ
เอาพี่น้องกันเมื่อประธานเนี่ย
เราก็หาเราก็เรียกเสืออยู่ถนน
แม่
แม่นบ่เลย
ทางไหน
ไง
เรียกทางไหน
บอกเสือไปกินข้าว
เรียกทางไหน
นู่น
เอาเราอยู่นี่ตั้งนานแล้วนะ เรามาตั้งนานแล้ว
เออก็นั่นแหละถึงว่า
มีอะไร
นี่ไง
ป่น
ที่
มาเด้อมาเด้อ
ป่นป่นปลาเจ
ที่ ที่
ป่นปลาเจบ่
เขาอยากได้พริกโดด
ที่เอสมอนให้ไง
เอาแม่แม่
กินแต่
อะไร
เอาหมดเลย
หน่อไม้ผักบุ้ง
อ๋อหน่อไม้
เราอยากได้พริกโดด
อันเขาเอามาจากกกอกนะบ่
ย่าเขาตัดน้ำพริกนะกินนะกิน
เออ
น้ำพริกเจเหรอ
อืม
พริกเจ
มามากินบะจีมึงดูนี่
ไม่เห็นเห็นผักบุ้งยายสมอน
เจนะเจนะเขาเอาอะไรมาทำ
ปลาทูเจย่าปลาทู
ก็ถามเขาดูดิ
ไอ้นั่นไงไอ้
เจ
มันบ่
ถั่วเหลืองย่า
อ๋อถั่วเหลือง
แอนมันอ้วนอ้วนถั่วเหลืองนะอืม
อืม เป็นถั่วเหลือง
ไม่ถั่วเหลืองนี่แหละแทนเนื้อสัตว์
เจ
บ่
มีถั่วเหลืองผสมแป้งเขาไม่ได้ใช้ถั่วเหลืองอย่างเดียวหรอกมันเปลือง
เออ ไม่ ถั่วเอยไม่มีแป้ง ไอถั่วถั่วเหลืองเนี้ยไม่มีแป้ง
อย่าไปเชื่อ
มันมีอะไร
เออ
ไอ้
อืม
ถั่วเหลืองอะนะ
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
เหมือนพี่เสือว่าแหละ
อะไรทุกอย่างมีแป้งหมด
มันยังทำเสือว่า
ส่วนมากก็แป้งอะ
อืมไม่งั้นมันเปลือง เขาก็บอกอย่างนั้นแหละ
อืม
เขาบอกงั้นแหละเพราะว่าเราไม่ได้ทำ
อันนี้คือแกงที่แบบว่า ไม่รู้จะกินอะไรมันเนาะนะฮะ มีแต่ยอด
เอากินทั้งอันนั้นเลย
มีแต่ยอดเถาๆกับน้ำดำๆเนี่ยนะก็งงเหมือนกันว่าจะให้กินอะไรเนี่ย
ครับ ครับเดี๋ยวขอเวลาอีก
เดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ให้ป้าดาทำดู
ห้านาทีครับ
นี่นี่นี่กินแบบนี้ไงเสือ
ให้ทำให้ป้าดาทำให้ดู
ครับครับ
เสือดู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 
ดูนะแม่ดาจะกินให้ดู
ดูดู
คนบ้านๆเขาจะกินแบบนี้
ไม่บางอย่างมันผสมแป้งแต่บางอย่างมันไม่ได้ผสมแป้งเขาเขาทำ
ระวังฟันปลอมหลุดเนี่ย ว่า
อย่างอย่างแคปเนี่ยเขาไม่ได้ผสมแป้งเพราะต้องเอาไปตาก
อืม
โอ้ช้อนดีกว่านั้นไม่มีเลยแอน
เผ็ดมาก
อร่อยมากนะเนี่ย
เผ็ด
ช้อนน่ะ
น้ำพริกเผ็ดมาก
พอดีมันมีอยู่เอามาใช้ เออ
หืม
นี่เราค่อยจะไปหาช้อน
ครับ
เอา
อ๋อ
นี้ไหน
อิ่มแล้วป่ะเพื่อน
จริง
อืมอิ่มครับ
ถอยแล้วบอกเอาเอา
ซื้อตรงไหน
วันนี้
ถอยค่ะถอยถอยสัน
ช้อนแบบนี้
พาเราไปตลาดด้วยนะ
อืม
แอน
ครับขอโทษครับ
รถปูนมาแล้วบอก
ไปซื้อตรงไหน หาซื้อยากแล้วตอนเนี้ย
กับข้าวของเรานะคะแบบบ้านๆนะคะ
ช่างดำตีแบบ ยังไม่ได้ตีแบบไหมตียัง
ยังดีแป๊บเดียวเอง
หน่อไม้ต้มนะคะโอ้โห
อ๋อ
หน่อไม้ต้มก็กินหลายวันก็ไม่หมดนะคะเพราะว่ามาเพิ่มอีกเพิ่มอีกวันนี้ก็น่าจะมาเพิ่มอีกนะหน่อไม้ต้มอ่ะ
กกอกมาอีก
อืม
แม่ดามาก็เอามาย่าชีมาก็เอามาพี่สมรมาก็เอามาวันนี้กกอกมายิ่งจะมาเต็มเลยนะ
ก็กมากี่โมงเนี่ย
เขากำลังออกมา
สาธุองค์ปู่เทปูน
แล้วก็มี
จากบ้าน
เด้อปู่วันเนี้ย
ต้มปลาแกงผักนะคะ
เขาจะไปบินบาต
มา
FC มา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 
เพราะ เขาแวะซื้อของ
ปู่จ๋าเทปูนเด้อวันเนี้ย
อ๋อเขาจะ
ดู
ป้าเออใช่ป้าก็จะให้เปรี้ยวพาไปนั่นแหละหาแอนที่
แวะซื้อของที่ตลาดก่อนเหรอ
ได้แต่
นั่นแหละที่สกล
ได้แต่คือแบบ
อ๋อไปเจอกันที่ตลาดเลย
ไม่มีกฎยังไงเดี๋ยวตกแล้ว
เจอ
ถ้าตก
มันก็จะ
ตลาดที่ตลาดแล้วเขาไปทำธุระกันด้วย
แบบนี้มันไม่ไม่กลัวตกแบบเนี้ยแต่ถ้าตก
แล้ว แล้วเขาจะมาถึงกี่โมง
แบบว่าอย่างนั้นไม่เอา
ต้นน้ำอร่อยมากเลยนะ
ใครคะ
ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่
เยอะเลย
เออนู่นแหละเออบ่ายสามบ่ายสี่นั่นแหละ
มากันกี่คนจะกกอกมากี่คนครับ
มาเจ็ดคนแปดเก้า
โอ
มาหมดเลย
้
อืม
มากันเยอะเลย
อืม
มากันเยอะเลย แม่ทีมแม่ครัว
อ๋อที่แม่ครัวว่ะ
มีแม่แม่
มี แม่ครัวนี่จะมาทำหน้าที่อะไร
มาทำนี่แหละช่วยกันนี่แหละ
นี่ เห็นบอกว่า
แม่ครัวไม่ได้มาตั้งเต็นท์ใช่ไหม
ไม่ไม่ได้ตั้งเต็นท์อยู่ที่นี่แหละ
เสืออยู่กับเพื่อนแม่ครัวเด้ออ่าคืนนี้
มาช่วยกันทำกับข้าวเลี้ยงพระนี่แหละ
แม่ครัวมาทำกับข้าว
เสือ
เลี้ยงพระ
ถวายพระสงฆ์พรุ่งนี้เช้า
แต่เขามาช่วยเรา
เสือ ถ้ามาเสือ
เมนูอะไรบ้างที่คิดเอาไว้เออ
อ้าว
แม่อาชิค่ะ เมนูเหมือนกกอกนั่นแหละ
เมนูกุกกอก
ได้ได้ไปไหมที่ทำบุญ
แม่ ไปไปทำบุญ
มีออมกระดูก
บริษัทนั่นแหละ
บริษัทไป
ด้วยโอ้โห
เมนูอันเดียว
แซ่บ
เมนูนั่นแหละเพราะว่าอันนี้ก็แม่แม่อาชิ
แปลว่าต้องมีน้ำยาขนมจีนด้วย
อ่า
ใช่ไหมขาดไม่ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าถ้าไม่ถ้าป้าสวนผักสั่งก็ได้ ถ้าป้าสวนผักไม่สั่งก็เขาจะทำ
เออ
ก็ไม่ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่งานบุญนะต้องมีขนมจีนนะ
ถ้ามีขนมจีนน่ะป้าสวนผักสั่ง
แล้วเสือจะเจอเพื่อนเก่าของเราอีกหนึ่งคน
อืม ไม่เอือมาอยากกินขนมจีน
ใช่
ฮะ
ฝีมือ
ใคร
ฝีมือแม่สิ
จำไม่ได้เหรอ
แม่บุญถินบ่
แม่บุญถินเอ
แม่บุญถินมาบ่
โอ้โหดูตาเสือ
อเห็นบอกแม่ค้า
โอ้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 
แม่ค้า ขายหน่อไม้ที่ตลาดสามแยก
แล้วรถกระบะลุง
สามแยกอะไรนะ
เอาลูกกระบะลุง
รวมใจ
สามแยกรวมใจ
ป้าอันบ่ลุงนั่นแหละว่าเอาลูก
ตลาดรวมใจ
อืม
กระบะคอยว่า
ที่ตลาดรวมใจก็จะมาด้วยนะเห็นบอกว่าจะเอาหน่อไม้อะไร
แล้วว่ารถตู้ไปไม่ได้บอกเขาว่ามันไปไม่ได้
อ่าแม่ค้า
มาเยอะแยะเลย
บ่แจ้งเล่าแล้วล่ะ
มาหมดแล้วเอ่อลูกเจ้าของตลาดว่าไง
อ่าตามนั้นครับ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ
แม่บุญถินจะมา
อืม
เจ้าของตลาดเจ้าของตลาด
ไม่เจอกัน ไม่เจอแม่ถินเกือบปีแล้วนะ
อืม
ใช่
โอ้ยอิ่มเข้าไปกันหรอก
โอ้
เดี๋ยวมาหัดลำนะช่างดำ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เอาเขาไปตอนนี้เลยบ่
แมน
ขอบคุณค่ะ